ไหม
ใช่ Attack ทรี ดี
อ่า
Anti-Bac ค่ะ
ก็เลย
ก็เลยเพิ่มความมั่นใจ
เออ
เออมันมันเพิ่มความมั่นใจจริงๆ
คุณอย่าแกล้งน้องสิ
ครับ
ค่ะ ไม่แต่จริงๆแล้วครอบครัวเราใช้มานานมากแล้วจริงๆอะค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เออ อ่ะฮัลโหล
รู้จักมานานมาก
ขีด ขีดเส้นใต้ติดแฮชแท็กเมื่อกี้คิมพูดว่าครอบครัวเรา ว่าไป
อันนี้ไม่มีในสคริปต์
เอ้ยนะ หมายถึงว่าครอบครัวพี่หมากกับครอบครัวคิม
อันนี้ไม่มี
อ่านั่นแหละเดี๋ยวอีกหน่อยก็เป็นครอบครัวเรา
เออ
เออทำไมวันนี้ฉันมีความสุขกับการทำงานก็ไม่รู้ว่าคุณแล้วดูฉันแต่งตัวมาเหมือนกับแบบงานแบบพิธีใดๆสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะได้อยู่ได้อยู่อ่ะแต่แบบเป็นความน่ารักแล้วก็อันนี้ก็คือใช้จริงมาตลอดอยู่แล้วด้วย
ค่ะ รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ ที่ได้มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Attack อะค่ะ และยิ่งตอนนี้นะคะ
ค่ะ
Attack เนี่ย Attack ทรี ดี Anti-Bac เนี่ยก็มีนวัตกรรมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดด้วยค่ะก็คือ
อืม
Real Time Anti-Bac ซึ่งช่วยยับยั้งแบคทีเรีย แล้วก็กลิ่นบนผ้าขนาใส่ ซึ่งทำให้มั่นใจได้ตลอดทั้งวัน และเสื้อพี่หมากเนี่ย
อะไรจ๊ะอะไรนะไม่ได้ยินอะไรเนี่ยแหละ
คือรู้สึกรู้สึกดีใจที่เสื้อพี่หมากคือหอมตลอดทั้งวันแล้วตอน
อ่า
อ๋อ ไม่เชื่อหรอกเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราแบบขายของหอมขนาดไหนอ่ะ อยากรู้โอ๊ย
หอมมาก
เสื้อน้องคิมก็หอมเหมือนกันครับ
แล้
เราแอบดมมาแล้ว
อะไรนะ ขอดู
ฮะ
ขอ อุ้ย
หอมหอมหอมครับ
อ่ะจากคนโสดอย่างเราก็ตายสงบศพสีชมพูอยู่ตรงนี้นะคะ